เจอโลกกลับด้านหลังอุกกาบาตมาตกหน้าบ้านน้องมิมิ นี่คือภาพจริงนะทุกคนไม่ใช่ AI สังเกตดูวันนี้ตอนเช้าหน้าบ้านน้องมิมิถนนก็ยังปกติดีป๊าป๊าไปส่งน้องมิมิที่โรงเรียนมาถึงน้องก็เปลี่ยนชุดเตรียมวิ่งแข่งนี้มิมิจะวิ่งมาราธอนนักกีฬาพร้อมแล้วทุกคนเร็วมิมิสู้เขาวิ่งให้ไวสุดๆไปเลยบอกให้ป๊าป๊าลงแข่งด้วยป๊าป๊าก็ตามใจลูกในขณะที่น้องมิมิกำลังนั่งกินกล้วยอย่างอร่อยหลังจากวิ่งเสร็จป๊าก็ได้สายเรียกเข้าจากพี่ดาวอีกแล้วบอกว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ที่หน้าบ้านตกใจมากเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยอย่างกับอุกกาบาตลงเราจะเข้าบ้านยังไงก่อนถ้าเข้าแล้วจะออกมารับน้องมิมิยังไงสุดท้ายทุกอย่างก็จัดการไวมากภายในไม่กี่ชั่วโมงป๊ามาม่าก็เลยมารับน้องมิมิทันดูสิหลังเลิกเรียนมิมิหิวมากเลยขนมถั่วซัดขนมมามาเรียบถึงบ้านมามากำชับน้องมิมิอย่าเพิ่งไปเล่นหน้าบ้านนะเผื่อหลุมมันยังปิดไม่สนิทเดี๋ยวจะตกลงไปไม่ทันขาดคำมาม่าขึ้นไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวลงมาไม่เจอมิมิแล้วแล้วทุกคนมันจะเป็นอย่างที่มาม่าคิดไว้ไหมเนี่ยทั่วบ้านก็ไม่เจอมิมิเลยแถมประตูก็เปิดอยู่ด้วยเงียบมากมาม่าตกใจรีบวิ่งออกไปดูข้างนอกเจอจิกโกจิกกีจิกโกจิกกีบอกไม่รู้เหมือนกันว่าน้องมิมิหายไปไหนพอมาม่าหันไปอีกทีนึงเฮ้ยทุกคนมิมิอยู่บนหลุมนะมิมิบอกว่าลงไปเล่นใต้หลุมมาข้างใต้นั้นมันเป็นโลกกลับด้านเราจะเชื่อน้องมิมิได้ไหมเนี่ยพี่ดาวบอกว่าเพอเจอขึ้นมาจากหลุมเดียวนี้
ทุกคน มา วัน ไป มิมิ และ ปะ มามาตก แล้วทุกคน แต่สุด ป๊า ซัด มา พูดไม่ ตาย เดิน บ้าน อี แล้ว นั่น นี่